พระนมพัน นมัสการขึ้นเหนือเกศ สิโรเรศกราบก้มบังคม ไหว ครูปัญจัก สิงคอย เทพพระไทย ซึ่ง เป็นครูผู้บรรยายบทเสภา อีกทั้งคู่พระตระโพนพับเทวฤทธิ์ ผู้สิง สถิตอยู่บนห่วงพระวิหาร อันมีเดชศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา โปรดจงมา ดลช่วย อำนวย ชัยสาธุการ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้